ปลาได้อยู่บ่หนองนี่นะ
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่บ่ได้คือได้อยู่นะเครื่องกระทางนะฮะ
บ่ได้ทำเองนะ
สิได้ยังได้น้อย
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวกับไพ่เบิร์ดทุกคู่ทุกคนเบิร์ดชั่วโมงชุบอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพ่อครับบ่าวกับไพ่คือเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่าวกับไพ่ที่ได้มาพาพี่พาน้องเข้ามาหาดูดน้ำดูดเบิ่งดูดน้ำมาปลาพี่น้องเอ้ยกะสิมีอยู่สองบ่อเนาะกะบ่อแรกก็คือสิมีชุมน้องๆชุมมันลานและเพิ่นซ่าก่อนนะพี่น้องเอ้ยบ่าวกับไพ่ก็มาซ่าแน่หน่อยนึงกะยังดีเนาะมาซ่าก็แต่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปรอไปรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ามื้อนี้นั่นทางกันว่าอัน หมองที่ว่าดูดหรือว่าซ่านั่นสิมีปลาพอได้กินกุ้ม ง่ายหรือว่าสิพอได้เมื่อกินทั้งบ้านทั้งเฮือนหรือบ่เนาะเป็นยังไงพี่น้อง ไปติดตามกันเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นกาน่าจะสบายดี
โอเคโอเค
โอ้ยสบายดีอัน โอ้ <laughs> ผู้พี่น้องเมืองแน่
เบิ้งเบิ้งป่าเบิ้ง
พุ่น เบิ่งปลาเบิ่งปลานี่ปอลงตั้งแต่เช้าพูนี่
เออโอเค ลงไปเศร้าดิซะคู่
โอ้
เนาะ ซากับคู่เนาะ ซากับคู่
หลายหลายปลาพี่น้องพอได้กินอยู่พี่น้องนี่
ซากับคู่ ซากับคู่พี่น้องเอ้ยบนนี้สบาย
อันนี้ก็คือทางอันอีน่าเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นได้เอาอันกระถางหรือว่าเอาคูเฮา ซะเอาก่อนพี่น้องก็ ซะตั้งแต่เช้าพุ่นพี่น้องเอ๋ยเบิ่งในบ่อกะก็บ่ได้อัน
ใหญ่กว่าน้อยอีก
น้อยอะไรก็บ่ได้ใหญ่ หันปลาก็มีอยู่ ก็สิบ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยก็สิถ้ารอ รอชมรอรุ่นบัดตอนจบ ว่ามันสิ มีหน่อยหรือมีหลายว่าสิพ่อได้กินอยู่บ่หรือว่าจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาป่าพี่น้องเอ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่ พอได้กินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อย่างอย่างหน่อยก็พอได้แจวอยู่พี่น้อง พอได้แจวอยู่ก็คือว่าแหละบ่ได้ปล่อยได้หยัง ป่ามันมาธรรมชาติพี่น้องเนาะก็คืออยู่ใน ไร่ในนาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าหนองปล่อยเนาะก็คือว่ามันอยู่ในนาเขา
ป่า
ป่ามันมาในทางเงิน
ป่า
นาของพี่ของน้องเฮาหลายๆคนเพิ่นซื้อมาปล่อยน่ะมันมันหลุดมันหลุดออกมากะมันมาค้างอยู่ทางหน้าของเงินบ่าวของไผนี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อคันไผจะกินต้มปลานี่มาสะซอยกัน
กูนะดูดตะต่อ
สีอัน
มาช้าๆไปเลยครับ
ต้มปลา
ช้า
ใส่หม้อพี่น้อง อันนี้ก็อีกบ่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางงานทีมงานเฮาก็เอาอันเอาเครื่องมาสูบออกพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ เนาะเครื่องมาสูบน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ ก็มารุ่นมาชมน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิ ได้บ่เนาะน้องนี่ก็ใหญ่พี่น้องเอ้ยน้องตัวนี้ฮะใหญ่แน่ เพราะว่าจ้างเขา มาจกเมื่อปีแล้วนี่เนาะน้องนี่ที่บ่าวไพ่มากั้น เอาไม้ยังมากั้นกะ ว่าสิมีหน่อยหรือมีลาย ประมาณใดถ้ารอ มาลุ้นมาชมอีกเนาะอันนี้ก็คือหนองหนึ่ง เพราะว่าหนองเมื่อก่อนนี่หนองที่ว่าทางงาน น้องๆเพิ่นได้เอาคูซ่าเอากะมีอยู่พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหนองนี่หัน ก็คือเห็นลายอยู่พี่น้องไอ้ป่าบ่อนนะ บ่ฮู้ว่ามันสิ มีหน่อยมีหลายซำใด จังใดก็ มารุ่นมารุ่นพี่น้องเอ้ยมีรุ่นมื้อนี้นะ เออตัวบ่อนบูบิวบิวเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ ถ้ารอชมต่อจบเด้อพี่น้องเด้อว่าสิ ได้หน่อยได้หลายซำใดเนาะเดี๋ยวทั้งเงินบ่าวไพ่นี่สิอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอีกเป็น ครั้งต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดกะ ตัดภาพมากะถือว่าน้ำในหนองกะโบกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าพี่น้องเอ้ยสิมีอยู่บ่ป่านี่ฮะกะสิมีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่แต่ว่ากะสิพอได้กินอยู่เนาะเต้นดงเดงดงเดงอยู่พี่น้องเอ้ย บ่บ่ได้ปล่อยได้ป่าคือว่ามันอยู่ในนาป่าธรรมชาติ ก็ก็ถือว่ามีอยู่ อ่า กะมา กะมาหลายผู้หลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะมีทั้งพ่อทั้งแม่มีทั้งไอ้น้องมาหลายๆคนพี่น้องเอ้ย โอ้มื้อนี้ก็คือมาดูดปลา เนาะ นี่
ใจมันไล่ใจมันนะ
อ่ะมาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้กะทางบ่าวกับไพ่กับบริลงพี่น้องเอ้ยสิเป็นมือกล้องให้สิให้อันทีมงานเฮาลงมื้อนี้ให้บ่าวศิลาลงไป จับปลาพี่น้องเอ้ย
มาเราไปทายอยู่ลุงผมว่า
และก็
มึงหูป่าได้หูคนนั่น
กะมีหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะกะมีหลายคนลงแล้ว
บอย
เออก็มีหลายคนลงลงแล้วกะ
ลงไปใกล้ชิดได้เปล่า
โอ้ วันนั้นจะ
ลงไปใกล้ชิดได้ลงลงลงใกล้ชิดไทยลงมู
เฮ้ยลงจับปลา ปลาบางเนี่ยมันไหลลง
โอ้ยยังไงเนาะสองกุ้งหมดแล้วนะ
กุ้งกะหลายพี่น้องเอ้ยกุ้งกับผู้
ไปอยู่วะ
ให้จะวิ่งนะวิ่งนะเอา นะเอามาสตั๊ก
ทั้งกุ้งทั้งปลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่บ่าวสีลาดได้ปลาบ่นั่น
เก่งไว้
ปลาตัวใหญ่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จับปลาต้องจับปลาสองมือเนาะ
แม่นข้าเจ้ามือเดียวมันสีบ่อยู่เด้
โอ้เรามีพ่อ
แม่น
เราใส่กุ้งครับ
ก้อยแท้แหละก้อยแท้ได้แมงนะ
พอได้กินเดี๋ยวได้เปล่าเอาไว้เก็บกุ้งมันก้อยแล้วมาดิ
เยี่ยมเยี่ยมพลังในป่าแล้ว
เอาถ่าเลยฉัน
เดี๋ยวมันไปซื้อนะไปมือมากินนะ
เอาของแนวมันมีแนวตรงอันนี้มันนี่ บอกเขานี่หาแนวตรงแนวตรงยังนั่งเฉยอยู่
อยู่พี่วัดนี่ไปเชี่ยวกับท่าผู้ปลา
มันไปบอกเอาตรงว่าว มันลุงขึ้นน้ำโฟมนี่
บอกใช่เอาเงี้ยโตปากไปกินเนาะอันนั้นน่ะเงี้ยเคี้ยวนะ
เออเขียนอะไรเขียนไว้
อยู่กับ
พี่กระตรง
เออไอ้เงี้ยเคี้ยวคือปากไว้กิน
ปล่อยมันไปบ้างปล่อยไปบ้างเห็นว่านี่ว่าข้านี่
บอกอยู่เอาเงี้ยเขียนนั่นปากโป่งนั่นโอ้ย
บ้าว่าให้ไปมากินน้ำแน่ว่ะ
เออ
ระวังเด้อหำยันตัวจับปลาชนะ
โอ้ยเอาไปทนทำไงเอาปลาถึงวิ่งแย่งนะลูก
ใช้เอากระถางลงมาให้มันอยู่ว่าน่ะ มันบ่มีวังไซน่ะ
ปลาตัววิ่งแย่งไปจับเด้อ
เป็นยังไงบ่าวสีเป็นยังไงมีอยู่ว่าป่านั่น
มีมีลงมาลงมา
โอ้อ่าเดี๋ยวให้ให้เจ้าเอาตัวใหญ่เบิดก่อน เดี๋ยวให้เจ้าเอาตัวใหญ่เดี๋ยวเบิดเดี๋ยวตัวน้อยค่อยๆลงตามหลัง
อ้าวชีวิ่งนี่อ้าวชีวิ่งโฉดเอาอ้าว เออเอาไม่ไม่ ชีวิ่งตักเอา
ป่าลาอยู่พี่น้องเอ้ยมา เนาะ มีแต่ปลามีปากพี่น้องเอ้ย ส่วนลายก็จะเป็นปลามีปากลายกว่า
แต่ปลาคนเลี้ยงเนาะ ยันมา เอาปาก เออเอา เลี้ยง นั่นน่ะจับ
จับแต่ตัวบ่มีเงี้ยงหันเด้อ
ตัว จับเด้อ ตัวมีเงี้ยก็จับเบิ้ง
มีปลามีปากปลานั่นหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เกียบโคงก็มีเด้อ
ตอนนี้ก็ กำลังเงิน ลงเอา เนาะ
ปลาบ่ ปลา ปลาหรือปลาลูกบ่
กำลังลงเอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นอย่างไรก็ ถ้ารอรุ่นน้ำกันตอน ตอนจบตอนเก็บปลาเบิดเนาะว่ามันสีได้หน่อยหลายสำใดเนาะพี่น้องเอ้ยถ้ารอรุ่นรอชมน้ำกัน ว่ามันสี
น่ะปลาโคนน่ะ
ได้เห็นพ่อกลุ่มพี่กลุ่มน้องกินอยู่บ่เนาะ ปลาใหญ่ได้ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีก้อยมีก้อยพี่น้องมื้อนี้
บ่อยนี่บ่นั่งไม่ต้อง
บ่
อ่ามีก้อยมีก้อยนี่เดี๋ยวถ้ารอเบิ่ง
มันนี่ก็ได้แค่น้ำเพิ่มถูกนะ เอาไม่ ขวดขวดป้าป้า
ไปละ ตู้สามตู้หลายตู้อยู่ปะโค
อืม ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่คักใหญ่คัก
บอกอย่าลงอย่าลง
ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
อ่ะไปนั่ง
ได้อยู่นี่
มาเบิ่งให้ไผนั่งกำลังล่างไผนั่ง
ได้หลายเต็บอยู่
นี่ล่างบ่พอเลย ตีตีบันตีเบิ่งบัน
เอ๊ะเอ๊ะ ปลา
นี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่สามตัวลูก
ได้อยู่
ตัวใหญ่ฮะ
โอ้ได้ตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ใช้ถุงยากยากมันยาว
ไปรอดคุณน่ะ
บ่ให้มันเอาขึ้นมาไก่หมูพี่
ยาวกว่าถุงยางยาก
ผู้หมูมัน
โอ้เยี่ยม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 
มามาลงมา
อืมเพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นดีใจเพิ่นได้ปลา
ปลาดุกตัวนั้นนะ ปลาดุกตัวนั้น
มีแต่ขิงว่าแห้งแบบกระเทินบ่แห้งคักนี่มันจะใส่บ่ได้ปลาดุกปังมือกะ
ตัวได้เปล่าตัวไม่ไม่ตัว
โอ้ยแห้งนั้นเช้าแล้วนะ
คืนนึงโบเช่าว่าตัวใหญ่
โอ้ยเนาะแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าคันว่าปลาดุกปังมือน่ะให้เอาขิงว่าแห้งทามันเช้า มันกะมันก็เช้าอีดีบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าตัวตัวถึงตัวแห้งแค่นี้ครับถึงตัวเปียก ติดใช่ไหม กำแห้ง
มามา ใช่ใช่นี่
เอา เอา ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยตัวบ้าไงนี่ เออหมาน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 
นี่ก่อนน้องมัน
เออเพื่อนนอกกับลูกไปแหละอยู่
หมานอยู่หมานอยู่ เออมีรุ่นมีรุ่นมือนี่ พออยากได้กินมือนี่มีรุ่นมีรุ่นมีรุ่นหลายอยู่นี่
นี่มาตัวใหญ่แล้วเข้ากัน
เอองุมหาเออแถวนั้นแหละ ทันบ่ ยังมาอีกพี่พี่ทั้งแก่ทั้งนี่ นั่นแหละแถวนั้นแหละ
เอาปลานิ่นไปนะพวก
เออมาจอบอีกยังไงอีก
มันมันบอกให้เป็นนี่เลย
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ไว้มือเก่า
มือกาวกันเลย
เอา
ลูกได้มือเก่า
มือเก่ามือเก่า
เฮ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้ว โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
แล้วศิลาเนาะ
เออบ่ศิลาทำหมานคือเก่ามื้อนี้
นี่มาเลยสิ
ได้ยังอีกยังอีกมาลุ้นอีก เอา
น้ำ
เอาเอ๊บเอ็ดเอ็ด เอ๊บ
ไปเลยล่ะ
ยกขึ้น
จังหวะปลาใหญ่จบกับสองมือ
โอ้ สองมือกำขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยคุณ ตัวบ้าไง
อยู่นะว่าคุณมันสองมือต้องอยู่แล้วแต่ได้ ครับตัวน้อยสองมือบ่ค่อยอยู่มือมือมันคือปลา
ได้อีกแล้ว
ไอ้นี่พี่น้องเอ้ยต้องจับปลาสองมือมันจะอยู่มันไง มือเดียวมันหมดมันรุด
จะไปนั่งกันบ่
ตัดมาอีก ตัดมาอีกภาพนี่พี่น้องเอ้ยยังไม่ทันได้เอาปลาเบิดนี่
มันออกหมด
อ่า แน่เบิ่งทีมงานเอา
เอาได้ไหมดิ
กำลังพี่น้องกำลังกำลัง อืม บ่ทันอีกแล้ว
เอาไม่กันเถอะ ไปเลยไปว่าสิ เอาลงมาลงมาเลย เฮ้ยกันนะ
ปลาบ่นี่ เอามาใช้ได้หลายได้ปลานี่
ปันปันตักถ้วยได้บ่เป็นปันนับตัวนับ
โอ้
ยันมืดมันนี่ก็มันบ่ได้นับ
มันหลายโพดเนาะ
เพื่อสิแยกขนาดนี้อีกโอ้ย
แม่น มันหลายโพดพี่น้องเอ้ยปันปันเอาถั่วตักเลย
มันหลายโพดเอาหลายโพดกินที่เดียวบ่ไหว
โอ้ ปลาเค็งกับปลาหมอปลาพยาบาลพี่น้องเอ้ยโฮมกันเบิดนี่
เจ้าว่าว่าแยกของเจ้าไปเป็นต่างหาก
บ่แล้ว
เออตัว
ยังบ่ใช้
ผู้ปลาหน้าน้ำพี่น้องเอ้ยช้ำสิกินนี่
โอ้
โคตรโพงงูหมึกแตงดีนี่ โอ้
เอ้าหันไปเต็มใส่คู่
ฮะแม่มา
เบิด
ธรรมชาติป่าข้างวัง
นี่เลย เอาเลย
เบิดตรงยางเป็นชบปะนี่
เออ
โอ้ยส่งยางเจ้าบุญชอบ
เขาไปยาง
เนาะ
ถุงยางมันชอบบ่แม่นบ่แม่นใช้ขายได้
โอ้
ใช่ยาย
ใช้ให้กันนี่นะพี่น้องเอ้ย
แม่นใช่ยายพี่น้องปั่นกันกินพี่น้องเอ้ยผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ
อันนี้ คำใช้ขายก็จะได้ซื้อมีดอกกันค่าถุงก็ได้
แม่น
นี่ใส่แบ่งกันบ่มีผู้ใส่ใช้ตะเกียบก็ยัดข้าวเฮาก็ได้
<laughs> ผู้ผู้ว่ากับผู้พี่น้องเอ้ย แม่นคาดว่า
หาถุงกันยาก
คาดว่าขายกันสิพอได้อัน
อยู่เพื่อนเฮานี่หายากเด้อยู่เพื่อนนี่ว่าเก็บมัน
ค่าชื่อธงอยู่เพิ่นว่าอันนี้ใช้ธงปันไอ้น้องกินผู้เล็กผู้น้อยผู้ละโตชองโตเนาะ
ของขับขาย มันบ่ได้ มาส่งถุงกระจกมาบ่สิใช้บ่ได้
ฮ่าตัวปีนี้ถือว่าได้หลายกว่าปีแต่เก่าพี่น้องเอ้ย
เด้อจกน้องไม่มา
แม่นเพราะว่าหนึ่งมากก็เฮ็ดหนองใหม่
ก็ได้หลาย
ง่ายได้
สองมาก็ได้สอง
คันว่าเฮาบ่ล้าง
มันตาย
สองบอน
มันตายใจแล้วอัน
เฮาบ่ได้ล้างนะเฮานะ
ขาวๆนี่
เออมันตายแล้ว
บ่ได้ล้างนะเมื่อนี่ก็เก็บเงี้ยออกไปกินนี่ก็ไปแล้วเด้